สวัสดีค่ะทุกๆคน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีเนาะส่วนซันก็สบายดีค่ะ วันนี้จะยังไม่ได้ทำแฮนด์เมดให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ซันจะมา ประกอบ กล่องใส่รองเท้าค่ะ ซื้อมาใหม่ เขาไม่ได้จ้างให้รีวิวหรอกนะคะแต่ว่า คือด้วยความสงสัยว่าเขาประกอบยังไงทีนี้ก็เลยกดไปโทรถามกดไปดูลิงก์เขาดูมันก็รอนานมากกว่าเขาจะส่งลิงก์มาให้นะคะก็เลย ทีนี้พอประกอบได้แล้วก็เลยจะมา ลงคลิปให้เพื่อนๆดูวิธีการประกอบกล่องใส่รองเท้าเนาะ ว่าเขาประกอบกันยังไงเผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่อยากรอลิงก์จากทางร้านนะคะ ค่ะก็ไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีทำเป็นยังไงบ้างไปดูค่ะ คือตอนที่ได้มาเขาจะให้เรามาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะให้เรามาประกอบเองเนาะ ก็เลย จะมาลองประกอบดูก็ประกอบไปแล้วประมาณ 3-4 อันค่ะทีนี้ก็เลยจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูว่าเขาทำกันยังไงเนาะ ลักษณะกล่องจะมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมากรีด ตรงมุมที่เขาทำเป็นรอยไว้ให้นะ กรีดเลยค่ะ4มุมอันนี้กรีดแล้วเนี่ย พอได้ทั้ง4มุมแล้วเราก็ จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็แกะอันสี่เหลี่ยมนี่ออกเลย แกะออกอันไหนที่เป็นสี่เหลี่ยมคือตรงนี้คือแกะออกนะคะ จะมีทั้งหมด4อันเนาะ จากนั้น เราก็ทำการ พับเข้าไปด้านในแล้วก็กรีดค่ะ ให้เป็น รอยให้มากที่สุดนะคะ ทั้ง4มุมเลยค่ะ กรีดเข้าไปก่อนเลย เสร็จแล้ว เราก็ กางฝั่งที่เป็นโค้งๆนี่ออกมา ก็พับ ฝั่งด้านยาวลง แล้วก็พับสองข้างนี้ลงให้สี่เหลี่ยมมันตรงกันนะคะ จากนั้นก็ พับอันนี้ลงค่ะ มันจะมีฝั่งนี้ด้วยนะ ฝั่งนี้ แล้วก็เอาฝั่งนี้ก่อนค่ะฝั่งที่อยู่ตรงนี้โป้งนะคะยัดเข้าไปในรูเลยค่ะ ให้มาอยู่ด้านในนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จากนั้นก็เอามุมนี้ยัดเข้าไปด้วย นี่ด้วยค่ะยัดเข้าไปก็เป็นอันเสร็จของฝั่งนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูค่ะ อีกมุมนึงข้างในจะเป็นอย่างนี้นะคะ อีกมุมนึงค่ะมันจะมี อันนี้ยื่นออกมานะ แล้วก็พับเข้าไปข้างในเลย มันจะมี3ฝั่งนะคะ3ฝั่งค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นชัดไหมเนาะ นี่เราก็พับเข้าข้างในเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ เมื่อเราพับเสร็จแล้ว3มุมนะคะเราก็จะมาทำการใส่ฝากล่องนะคะ โดยฝาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเปิดออกฝั่งนี้นะคะ โดย เอาฝั่งที่เป็นรูไว้ฝั่งที่ไม่มีติ่งขึ้นมานะคะแล้วก็ฝั่งนี้สวมลงไปเลยค่ะ สวมจากด้านนี้ก่อนนะ สวมจากด้านความยาวของด้านหลังก่อน อันนี้ต้องระวังนิดนึง ถ้าสวมได้มันก็จะดังแกรกนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆไล่มาตามมุมเลยค่ะนี่ค่ะถ้าเข้าแล้วมันก็จะดังแก๊กอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ คือเข้าแล้วค่ะเสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้นะ นี่ค่ะ เวลาเปิดเราก็เปิดตรงนี้ อันนี้คือเราจะประกอบทีละอันนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากวางต่อกันมันก็จะมีช่องให้เสียบต่อกันอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ฉันจะวางเป็นของใครของมันนะคะ ค่ะก็คลิปนี้มา รีวิวการประกอบกล่องใส่รองเท้าให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่ารอลิงก์นานมากนะคะก็เลยจะมาทำให้เพื่อนๆดูเผื่อคนไหนซื้อมาแล้วไม่อยากรอนะคะมาประกอบไปพร้อมกันค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะคลิปหน้าเจอกันค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาถัก สร้อยข้อมือหรือสร้อยพระก็ยังไม่รู้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ